สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ วันนี้แม่ผมก็โทรบอกพ่อก้ามา <laughs> คนหนึ่งครับผมเจ้าหนึ่ง มาให้ราคางัวครับ ราคาควายครับ ถ้าได้ราคาก็ขายนะ แต่เหมือนราคางัวจะ เพิ่นจะ ให้ต่ำกว่าครับ ต่ำกว่าควาย สาเหตุก็อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้นี่เป็นช่วง ฤดูกาลส่งหนี้ครับ <laughs> เป็นช่วงฤดูกาลส่งหนี้ บ่ว่าจะเป็นกองทุนหมู่บ้าน หรือว่าธ.ก.ส.ครับ อันนี้จะมีนะ มันจะมีช่วงของมันครับ ช่วงที่ราคางัวถูก เปิดโรงเรียนก็ <laughs> อย่างประมาณนี้ครับ เดี๋ยว แต่ผมก็บ่ได้อู้ตัวแกครับ เพราะว่า มัวแต่ล้อมเจือกครับ วันนี้ขยายอาณาเขตให้มันกว้างขึ้นเห็น เพราะว่าเลี้ยงปล่อยตึงงัวตึงควายนะครับวันนี้ ปล่อยให้มันเซาะกินคนเดียว แล้วก็ปล่อยไฟใส่ลวดด้วยครับ วันนี้นี่ได้กินหนักกว่า <laughs> ปาไปเดินมาครับ หญ้ามันหลาย เดี๋ยวก็จะอ้อมเจือก ลัดเก๊าไผ่ไปแหม เดี๋ยวมาฟังครับ มาฟังราคางัว ที่เปิ้นฮื้อมา <coughs> ตามแต่ราคางัวปู้ครับ เพราะว่า ผมคิดจะขายงัวปู้ออกนะ งัวปู้ใหญ่นี่เปิ้นฮื้อ 30,000 ครับ ถ้าได้ 30,000 เปิ้นบอกเอาเลย <laughs> นี่ครับ 30,000 เป็นรุ่นใหญ่สุดในคอกแล้วครับ ความสูงก็ประมาณ 140 ครับ แต่เปิ้นว่ามันบ่ค่อยอ้วน จัดไปครับ เดี๋ยวจะ ย่างให้มันอ้วนๆพอ อัดหญ้าครับ ที่หันเอามาเลี้ยงตัวเดียวนี่เพราะว่าบ่ใคร่ให้มันจนกับไอ้ก้ำครับ เดี๋ยวไปผ่อไอ้ก้ำ ไอ้ก้ำนี่เปิ้นก็หื้อนะ หื้อโดยตี้บ่ต้องฮ้องครับ <laughs> แปลกก่อ แปลกใจ๋กั๋นก่อครับ หื้อเลย 40,000 ครับ <laughs> นี่ ความสูงประมาณ 130 ป๋ายน้อยๆ ครับ นี่ แต่มันจะล่ำเนาะ ควายมันจะได้ล่ำครับ 40,000 เปิ้นว่า 40,000 นี่เอาเลย ควายปู้นี่ ประมาณนี้ครับ ในความคิดของผมก็คือ ก๋านเลี้ยงงัวนี่ มันมีนัก จ๋ำนวนมันนักกว่าควายครับ ควายนี่คนจะบ่ค่อยนิยมเลี้ยงกั๋นครับ ถ้าอู้ตรงๆ เลยก็คือคนบ่นิยม คนจะหันไปนิยมเลี้ยงงัวนักครับ โดยเฉพาะงัวขุนนี่จะนัก นักขนาดเลยบ่าเดี่ยวนี้ ตึงงัวขุน ตึงงัวคอก สารพัดงัวครับ นึ่งก็คืองัวนี่มันจัดก๋านง่าย มันบ่ต้องอาบน้ำ บ่ต้องลงน้ำ แค่มีน้ำหื้อกิ๋นอยู่ในคอกก็อยู่ได้ครับ จะเลี้ยงนักเลี้ยงน้อยก็เลี้ยงได้หมดเลย งัว มีน้ำ มีหญ้า มีอาหารหื้อกิ๋นนี่ บ่ต้องไปไหนเลย อยู่แต่ในคอกก็ได้ แต่ควายนี่จะจัดก๋านยากหน้อยครับ ต้องมีน้ำ และแหมอย่างก็คือ ต้นทุนในก๋านเอาไปขุนครับ งัวนี่จะใจ๊อาหารนักกว่า ควายนี่จะใจ๊อาหารน้อยกว่าครับ เพราะว่าควายนี่เวลากิ๋นหญ้าอะหยังไปนี่มันจะขึ้นเร็วครับ ถ้ามีหญ้าหื้อกิ๋นตลอด มันจะอ้วนสมบูรณ์ ถ้าเสริมอาหารเข้าไปแหม มันจะได้เนื้อมาเร็วครับ เนื้อจะมาเร็วกว่างัว ความสูงใหญ่นี่งัวจะสูงใหญ่กว่า แต่มันบ่ค่อยอ้วนครับ อันนี้ก็เป๋นไปต๋ามตี้เปิ้นวิเคราะห์ครับ เป๋นไปต๋ามตี้ป้อก๊าเปิ้นว่า อันนี้นี่เปิ้นตัดเกรดราคาควายจะดีกว่างัวครับ ในช่วงนี้ เพราะแกนี่เป๋นคล้ายๆ กับป้อก๊าควาย ป้อก๊าควายเนื้อมาเมินครับ เมินละ ตั้งแต่ได้ยินจื้อเสียงเปิ้นนี่ <laughs> เป๋นมาเมินแล้วครับ งัวนี่เปิ้นบอกว่า เปิ้นอู้กับแม่ผม แม่ผมก็เล่าฟังว่างัวนี่ต้องเอาไปขุนแหม ใจ๊อาหารนักครับ แต่ควายนี่ มันใหญ่บ่ตึกแต่นะ ควายตั๋วนี้ เปิ้นก็ผ่อไปต๋ามสภาพครับ งานยังบ่ขึ้นเตื้อ งานยังบ่ขึ้น ขึ้นมาน้อยเดียวครับ งานมัน เพราะฉะนั้นมันก็สามารถทำเนื้อได้แหม โครงสร้างมันใหญ่บ่ตึกเตื้อ อันนี้มันก็มีสองอย่างก็คือ จะซื้อไปขายเป๋นป้อพันธุ์ครับ หรือว่าจะซื้อไปทำเนื้อก็ได้ ควายมันได้สองอย่าง เพราะว่ามันใหญ่บ่ตึกเตื้อ เปิ้นก็อาจจะหันครับ วิเคราะห์ไปต๋ามสเต็ปเนาะ ว่าอันนี้เป๋นตั๋วแม่มัน แม่มันใหญ่ขนาดนี้ พอลูกมันน่ะ ลูกมันต้องใหญ่กว่าอยู่แล้ว เพราะมันเป๋นลูกตั๋วปู้ โครงสร้างมันจะใหญ่ขึ้นมาแหมครับ อันนี้ก็เปิ้นมีประสบการณ์เนาะ แต่ผมก็บ่ได้อู้จ๋ากับเปิ้นครับ แต่ผมคิดว่าเปิ้นต้องมองออกครับ เปิ้นต้องผ่อออก เป๋นธรรมดาครับ ป้อก๊าเวลาไปต่างตี้ต่างถิ่นก็จะมีประสบการณ์นักครับ ในก๋านตัดเกรดตัดราคา เปิ้นต้องฮู้อยู่แล้วครับว่าซื้อไปนี่ต้องเยียะจาใด เยียะจาใดถึงจะได้ราคา เปิ้นถึงจะซื้อครับ เพราะว่าทุกวันนี้เงินทองมันหายากครับ ต้องมีกำไรกั๋นนะ เขาถึงจะซื้อครับ เปิ้นเป๋นป้อก๊าเนื้อ เปิ้นก็ต้องตัดเกรดต๋ามราคาเนื้อครับ ถ้าอย่างเฮาซื้อมาเลี้ยง เฮาจะซื้อไปเลี้ยง อย่างสมมุติตี๋นั่น 30,000 แล้วงัวเนี่ย ผอมๆ แบบนี้ครับ ผอมแห้งแล้งหน่อย ถ้าตี๋เป๋นเนื้อมันก็บ่เถิง 30,000 นะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจ๋ครับ อันนี้ผมก็เข้าใจ๋อยู่ แต่ผมบ่ได้ติดต่อมาครับ แม่ผมคนติดต่อมา ผมนี่ถ้าได้ราคาก็ขายครับ ถ้าบ่ได้ราคาก็บ่ขายครับ เลี้ยงต่อไป เพราะว่าปี๋นี้ก็วางแผนไว้แล้ว หน้าแล้งเฮาจะปล่อยลงต้งครับ เฮาจะปล่อยหื้อหญ้าขึ้นหื้อเต็มต้งไปเลย เฮาก็จะปล่อยงัวปล่อยควายกิ๋นหื้อมันเต็มตี้ไปเลย เพราะว่าปี๋แล้วนี่ผมบ่ได้ดูแลงัวเลย ช่วงหน้าแล้ง นี่ต้องยอมฮับต๋ามตรงเลยครับ งัวมันจะผอมครับ ช่วงหน้าแล้ง แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาเลยครับ ปี๋แล้ว ไปปลูกฟักแก้วครับ ต้องดูแลนักขนาดเลย ปี๋แล้วก็ฝนแล้งตวย ใช้เวลากับมันนักครับ แล้วก็บ่ได้ราคาตวย ปีนี้คิดว่ามันจะมีงัวเกิดขึ้นมาช่วงหน้าแล้งตวยครับ งัวตึงวัวตึงควาย เฮ้ย มันชอบยื้อกันนะ มาเอาไป เร็ว เดี๋ยวต้องมัดแล้วครับ นี่คือข้อเสียของงัวครับ เปิ้นหื้อกิ๋นไหนบ่กิ๋นหั้น ช่วงก่อนมันมีปัญหากับแสนดีครับ จนกั๋น แต่ต๋อนนี้แสนดีชนะละ โลกสงบสุขเลย แม่มั่งก้านครับ ก้านแล้วก็ <laughs> ได้แต่วิ่งหนีละ แต่แสนดีก็บ่ได้ละลานครับ ชอบกิ๋นหญ้าไป บ่เหมือนแม่มั่งนะ แม่มั่งนี่ อนาคตอาจจะเป๋นลูกชิ้นงัวครับ <laughs> ต๋อนแสนดีก้านนี่ แสนดีอยู่ไหนบ่ได้เลยครับ ได้แต่หลบครับ หนีอย่างเดียวเลย กิ๋นหญ้าตวยหมู่ก็บ่ได้ แม่มั่งนี่จ้องต๋าใส่อย่างเดียวเลย ต๋อนนี้ <laughs> สู้บ่ได้ครับ เลิกตอแยกั๋นละ ปล่อยตวยกั๋นได้ แสนดีนี่มันบ่มีเขานะ เวลามันจนงัวน้อยนี่มันจะบ่เจ็บครับ งัวน้อยจะชอบอยู่กับมันอยู่ แต่ถ้าแม่มั่งนี่บ่ได้ครับ จนแฮงเกิน ต่างประเทศเขาก็ตัดเขาอยู่นะ เป๋นคล้ายๆ กีมครับ งัวตี้เขายาวๆ นี่ตัดขว้างอย่างเดียวเลย เพราะว่าต่างประเทศเขาจะเลี้ยงเป๋นงัวนักครับ เป๋นร้อยๆ ตั๋ว นี่ พอได้อายุสักลูกสองลูกสาม เขาจะตัดเขาละ ใจ๊กีมตัดเขาแล้วก็เอาไฟฮ้อนๆ เหล็กแดงฮ้อนๆ หยุดเลือด ห้ามเลือด วันหน้าจะได้ตัดเขาแม่มั่งออกครับ <laughs> พอสิท่าละ ตั๋วไหนเขายาวมันจะได้ตัดครับ มันจะมีคล้ายๆ กับลวดสลิงอยู่ เลื่อยสลิง ตัดเขา ความปลอดภัยครับ ลดปัญหา ถ้าบ่เลิกนิสัยจนก็ต้องขายเป็นงัวเนื้อครับ เพราะมันจะอย่างเฮานี่จัดการลำบาก แล้วก็เวลาลูกออกมาก็จะนิสัยคล้ายๆ กัน พฤติกรรมนี่มันจะส่งทอดไปยังลูกหลานครับ ส่งผ่าน DNA ไป ช่วงนี้สรุปราคาเลยก็คือราคาควายจะดีกว่าราคางัวครับ ฟังจากแนวป้อก๊าละ แถมอย่างควายมันก็บ่ค่อยเป็นลัมปีสกินตวย งัวมันจะเป็นลัมปีสกิน การส่งออกก็จะยากกว่ากันเนาะ การเลี้ยง ต้นทุนในการขุน ควายก็จะดีกว่าหมดเลยครับ แต่เรื่องคุณภาพเนื้อก็จะตามเกรดไป งัวเขาก็จะ ชาโรเล่น่าจะราคาแปงที่สุดแล้วครับช่วงนี้ ชาโรเล่ บีฟมาสเตอร์อย่างนี้ ควายนี่น่าจะส่งออกครับ ไปทางเวียดนาม ตัวน้อยเดียวครับ ไอ้กำ ถ้าเทียบกับแม่หนุ่ม เปิ้นหื้อ 40,000 ครับ อันนี้บ่ได้ฮ้องเลยนะ เขาบ่ได้ฮ้องครับ แม่ผมก็บ่ได้ฮ้อง แต่เปิ้นหื้อ เปิ้นบอกมาเลย บอกผ่านมาเลย 40,000 มันยังใหญ่ได้แหมอยู่ครับ ใหญ่ได้แหมนักอยู่ ถ้าใครตี้ชอบควายเนาะ ก็อาจจะหันคลิปของน้ำ รพีพัฒน์ครับ <laughs> ตี้ขายควายตั๋ว 2 ล้านนะ อันนั้นเป็นควายตี้ได้รับการพัฒนาสายเลือดมาแล้วครับ ถ้าเทียบกับงัวก็เป็นงัวประมาณเลือด 100 พู้นละ ซื้อขายกันราคานั้น ก่อนจะมาเป็นราคา 2 ล้านก็ ต้นทุนมันก็เป็นการพัฒนาครับ เรื่องระยะเวลาในการพัฒนา ในการเลี้ยงดู การดูแลครับ รุ่นป้อ รุ่นแม่ รุ่นปู่ย่าตาทวดพู้นละ ถ้าใจบ่ฮักก็เลี้ยงบ่ได้เหมือนกันครับ ควาย สมัยก่อนราคามันบ่ดีเหมือนปัจจุบันครับ ถ้าคิดว่าเลี้ยงตามกระแสนี่จะอยู่ยากครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วที่เขาเหลือควายตัวใหญ่ๆ ไว้ก็เพราะเลี้ยงว่า เลี้ยงด้วยใจฮัก ชอบครับ เขาถึงเลี้ยงได้ ควายนี่มันจะมีระเบียบวินัยนักกว่า เดี๋ยวคาราบาวนี่ แหมสักปีครับ ก็ตัวใหญ่เหมือนกัน ดูทรงละ น่าจะใหญ่กว่าไอ้ก้ำครับ น่าจะใหญ่กว่าไอ้มัน แล้วก็จะมีนิลมังกรครับ เป็นควายปู้หนึ่งตัว บ่ฮู้ว่าจะใหญ่ก่อ ต้องรอดูครับ ปีหน้านี่ก็คาดเดาราคาบ่ออกครับ คาดเดาลำบากเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ก็เจอโอไมครอนไปแล้วครับ แต่ในความคิดผมนี่ ตามที่ผ่อมา คิดวิเคราะห์ครับ แล้วก็แยกแยะ โอไมครอนอาจจะเป็นเชื้อโควิดที่กลายพันธุ์ครับ แต่บ่ได้สร้างความรุนแรงของการเจ็บป่วยแบบเดลต้าครับ อันนี้ตามที่ดูมา เพราะว่าตอนแรกๆอะ ที่ปะที่แอฟริกา หมอเปิ้นก็บอกว่าเขาก็แปลกใจเหมือนกัน ที่คนป่วยที่ฉีดวัคซีนแล้วกับบ่ฉีดวัคซีน แทบจะบ่ได้มีหยังแตกต่างกันเลยครับ ในอาการเจ็บป่วย แล้วก็ความเจ็บป่วย อาการเจ็บป่วยนี่บ่ค่อยรุนแรงเหมือนเดลต้าของอินเดียครับ เดลต้าของอินเดียนี่จะรุนแรงครับ รุนแรง แล้วก็สามารถตายได้ในระยะเวลาบ่เมินครับ อาการเจ็บป่วยนี่ชัดเจน รุนแรง ลงปอดทุกอย่าง ไปอย่างรวดเร็วครับ มันบ่รุนแรงนี่มันก็มีผลกับภูมิคุ้มกันของร่างกายเหมือนกัน พอมันบ่รุนแรงปุ๊บ ภูมิคุ้มกันก็จะทำงานแบบเต็มที่ครับ มีเวลาในการต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ที่ฮ้องว่าโควิดนี่นะครับ มันอาจจะเป็นเชื้อต้านเชื้อก็ได้ครับ เดี๋ยวคอยดูกันต่อไป ถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้น การค้าขายอาจจะดีขึ้นไปตวยครับ อันนี้ก็ตามหลักครับ ตามหลักการ ถ้ามีการ ท่องเที่ยวมากขึ้น อย่าง ต่างชาติ เข้ามานัก การบริโภคมันก็นักครับ อันนี้ ตามหลักเลย ความต้องการมันก็จะนักขึ้น การบริโภคภายในประเทศมันก็มีครับ มีในระดับหนึ่ง แต่สภาพเศรษฐกิจไทยมันก็ย่ำแย่พอแล้วครับ เรื่องการส่งออกก็จะเป็นการส่งออก ทางปศุสัตว์ซะส่วนใหญ่ครับในช่วงนี้ ถ้าต่างประเทศเปิดด่านพรมแดนก็จะ เป็นผลดีครับ ในการค้าขาย จะได้ไม่ต้องมาระแวงเรื่องโควิดครับ เรื่องราคาข้าวนี่ก็คง น่าจะอยู่ประมาณนี้ไปหลายปีอยู่ครับ ดูทรงละ ก็ได้มีมาตรการอย่างมารองรับครับ ปีหน้าแถมจะลด ราคาประกันไปแฮม เพราะอย่างก็เพราะว่าอยากจ่ายราคาประกัน เพราะว่าราคาข้าวมันตกต่ำ เขาก็คิดแล้วล่ะครับรัฐบาล ว่าเงินมันบ่มีครับ เงินชดเชยนี่ก็ ลำบากเหมือนกัน ราคาข้าวตก เงินชดเชยก็ยังบ่ได้ครับ ก็สู้ๆกันต่อไปครับผม สำหรับ พ่อแม่พี่น้องครับปรับเปลี่ยนชีวิตปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตกันไป อย่างผมนี่ ถ้าเลี้ยงงัวอย่างเดียวผมก็จะบ่ฮู้เรื่องราคาควายเลย ถ้าเลี้ยงควายอย่างเดียวผมก็จะบ่ฮู้เรื่องราคางัวเลย <laughs> พอเลี้ยงทั้งสองอย่างนี้เราก็ได้ประสบการณ์ไปตัวครับ ประสบการณ์ ก็เอามาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้ เลือกเอาว่าจะเลี้ยงงัวหรือว่าเลี้ยงควายแต่โดยจำนวนประชากรครับประชากรควายนี่ เอาตามตรงมันก็น้อยครับน้อยกว่างัวอยู่แล้ว ตั้งแต่ผมเริ่มเลี้ยงมา 3-4 ปีนี่ก็ ส่วนใหญ่แล้วควายเนื้อมันจะ ประชากรมันจะลดลงครับ ส่วนควายงามนี่ประชากรมันน้อยอยู่แล้วครับ ไม่ต้องไปอู้ถึงเลย ควายนี่มันถึง10 เดือน11 เดือนครับบางตัวก็เป็นปีเลย แต่ก็ บางตัวก็บ่ได้ ออกลูกแบบ สมบูรณ์ครับ บางตัวก็แท้ง มันบ่ได้ออกลูกมาทุกตัวครับ สำหรับควายงาม การจะได้ลูกแต่ละตัวนี่มันก็ใช้เวลาครับ ต้นทุนมันสูง แต่เดี๋ยวนี้ก็มีคนเลี้ยงนักอยู่ เขาก็เริ่มหันมาจับควายมูล่า ควายจับฟาราบัต อะหยังก็แล้วแต่ครับ แต่เรื่องความงามทรงเขา มันก็สู้ควายไทยบ่ได้ครับ มันได้ความสูงครับ ความสูง มันจะดำ <laughs> ดำตึงตั๋วเลย มันจะบ่ออกแนวควายไทยเนาะ ไปละ ตั้งแต่หายป่วยมานี่กิ๋นหญ้าดีครับ ตอนป่วยผมน่าจะฉีด AD3E ไปตวยนะ ดูมันสมบูรณ์ขึ้นมาแหมน้อยนึ่งครับ จ๋ำบ่ได้ว่าฉีดหยังหื้อไปปะล้ำ แต่ยาแก้ปวดกับบูตาซิลกับอะหยังก็ ออกซี่นี่ผมน่าจะฉีดอยู่นะ จ๋ำได้ว่าตะกร้ามันบวมอยู่ แต่ตอนนี้หายหมดแล้วครับ น่าจะได้อยู่นี่แหมหลายวันนะครับ ถ้าตี๋ข้าวก็จะเอาเฟียงแห้งหื้อแหม นี่ครับ ก๋องเฟียง ก๋องข้าว ตึงวันมันจะกิ๋นกั๋นแค่สามสี่บิ้งนี่ครับ วันนี้ก็ปล่อยกว้างขึ้นแหม กิ๋นหญ้าแบบเต็มตี้ครับ ตึงวัวตึงควายเลย มันได้กิ๋นนักกว่ามันออกไปเดินแหม หญ้าตังนอกก็จะได้ฟื้นตั๋วครับ หญ้าในแปลงเล็มบนปู๊น หญ้าแพงโกลาครับ บีบเป๋นแง่นหญ้าคะนาครับ วันนี้อากาศเริ่มฮ้อนครับ อากาศน่าจะเริ่มอุ่นละ ช่วงอาทิตย์ก่อนนี่หนาวครับ หนาวจัดเลย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเต้าอี้ก่อนละกั๋นครับ ช่วงนี้มันเป๋นช่วงหน้าหนาว ก็ระมัดระวังเรื่องฟืนไฟครับ เวลาสุมไฟไว้ หื้องัวหื้อควาย บ่ดีเอาเฟียงแห้งเข้าไปตวยครับ บ่ดีสุมไว้ใก้คอกเฟียง ก๋องเฟียง อะหยังก็แล้วแต่ หญ้าแห้ง กระสอบ หรืออะหยังก็จ่างตี้มันติดไฟได้ครับ อย่าประมาทครับ มันจะมีข่าวทุกปี๋ครับ เรื่องไฟไหม้คอกงัวคอกควาย ก็ระมัดระวังกั๋นตวยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ อยู่ดีมีสุขครับ